Enemy marching to the gate now.
We have a limited resource, please consider.
เส้นทางการเป็นลอร์ด ต้องแลกด้วยชีวิต แลกด้วยทรัพย์สมบัติ เพื่ออำนาจ เพื่อครองทุกสิ่ง
To become powerful man, you need brave and heart.
เพื่อขยายอาณาจักร เพื่อก้าวสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่
ป้า ไปล้างจาน
โหแป๊บนึงดิ
ซักผ้าด้วย
อินไปกับเส้นทางการเป็นท่านลอร์ด พร้อมดูแลราษฎร และปกป้องอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ของคุณ โหลดเลย
Gravity.